สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการเบื่อคนบ่นหมา EP ที่ 7 เราจะมาทำอะไรกันในโป่งก้อนเส้ากันเถอะค่ะ
เราก็คือเปลี่ยนที่กินหมูกระทะ
ตอนนี้นะคะ เราได้แต่เห็นควันแล้วก็ที่เหลือเนี่ยมืด ในความที่มีแม่น้ำแต่เรามองไม่เห็นแม่น้ำเรามาโป่งก้อนเส้ากี่วันแล้วอะ
เบคอนยังไม่ออกมานะ
อ๋อ1 วันเอ้ยไม่ใช่เรามากี่ครั้ง หลายครั้งหลายครั้งนะคะ มากินหมูกระทะกันนะคะ มีมาม่าด้วยมีน้ำจิ้มด้วย แล้วก็มีวุ้นเส้นแน่นอนหมูกระทะต้องมีวุ้นเส้นและมาม่า
ว่าจะปรุงน้ำ
มามีอยู่จะใส่มาม่ากี่ซอง
อย่าลืมเตือนนะลูกว่ามีเบคอน
โอเค
แต่ยังไม่อยากเอาออกมาตอนนี้
งั้นกินเบคอนตอนเช้าได้ไหม
ได้
นี่เรากำลังจะกิน
หมากระทุ
หมูกระทะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการเปิดบน EP ที่ 7 วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ และทุกท่านไปชมกับโป่งก้อนเส้ากันเลยค่ะ
อ่ะ ตอนนี้ก็พาเด็กๆนะครับ ไป เดินศึกษาเส้นทางธรรมชาตินะครับ น้ำตกเจ็ดคตนะครับ ก็ ใกล้ที่สุดก็เจ็ดคตเหนือประมาณ 1.3 กิโลนะครับ จากที่พัก พีทแพ้เหนื่อยยังลูก
ส่วนนี้นะคะคือต้นหวายใช้ไว้ตีหรือเอาไว้กินก็ได้ค่ะ ในสมัยโบราณ นี่นะคะคือต้นอะไรก็ไม่รู้
บันไดลิง
บันไดลิง นะคะ และเป็นทางเดินที่จะไปสู่น้ำตกของโป่งก้อนเส้ากัน ก็ถึงน้ำตกแล้วนะคะ
น้ำตกอะไรก็ยังไม่รู้เลย
<laughs>